LegendsShop บริการเติมเกมราคาถูก โปรโมชั่นดีๆมากมาย มีทั้งแบบเติมปกติได้เพชรแดงในการเติมครั้งแรก และเติมแบบพิเศษไม่ต้องออกจากเกม เติมเร็ว เติมไว บริการดีระดับ 5 ดาวต้อง LegendsShop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ibeatV2 นะครับ ID นี้นะครับ ฝากขายนะ คุยไว้ก่อนเลยนะครับ สุลต่านฝากขายนะครับเซิร์ฟ Golden Lava นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนาะตัวนี้เคยลงไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มาในเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับเวอร์ชันอัปเกรดก็คือทำของขึ้นนั่นแหละนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ let's go
A few moments later.
เรามาดูค่า status กันก่อนนะครับ แน่นอนนะตัวนี้ตอนนี้ยืนเมือง 100,000 แล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่ายืนเมืองเท่าไหร่นะก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่านะครับ ที่ว่าลองเป็นสุลต่าน1วันน่ะเนาะตอนนี้เลือดประมาณ1.2 ล้านนะการเลือดใส่ยังไม่ครบนะครับเพราะว่าอยู่ในเซตเมอร์ฟี่นะแล้วก็ PTK ประมาณ100,000นะครับตีกลมๆนะเวลตันแล้วนะฮะตัวนี้อยู่เซิร์ฟ Golden Lava นะตัวนี้นะครับอันนี้เป็นยืนเมืองนะ ไม่มี buff ไม่กินอาหารเลยทั้งนั้นนะครับ SPD ตอนนี้ก็ตันแหละนะฮะกด buff อะไรก็ตันแล้วนะครับ 1,000 นะ cri rate นะครับตัวนี้ยืนเมืองนะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย90 ประมาณ100 100 100นิดนึงนะ100เท่าไหร่113นะครับอ่ะค่อยว่ากันนะเดี๋ยวกด buff กินอาหารก็ขึ้นเยอะอ่ะนะ crit damage bonus 418 นะครับมาจากขากบแล้วก็ยังไม่ได้กดลิงด้วยนะ Final P Damage Bonus นะครับนี่นะครับอยู่ที่ 78% นะก็ถือว่าน้อยไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับตัวนี้ดูดเลือด 38 เปอร์นะก็จริงๆมีการ์ดดูดเลือดเพิ่มอีกนะครับจะดูดเกือบ50เลยนะโคตรเยอะนะฮะส่วนออฟธาตุนะครับนี่ 150% นะครับเพราะว่าใส่เด็กเดย์ใบเดียวนะถ้าใส่ครบ3ใบก็ตัน180นะฮะโดยประมาณนี้เนาะนะครับส่วนต่อมาก็เราจะมาคุยเรื่องของกันบ้างนะครับตัวนี้ตอนนั้นนะจะบวกไม่เยอะเท่านี้นะครับส่วนตอนนี้เนี่ยประดับเนี่ย ATK เอ้ยไม่ใช่นะครับประดับ strength 2ข้างนะครับเป็น strength ทั้งคู่นะ strength ทั้งคู่นะครับก็บวก9แล้วนะครับชุดเกราะก็บวก7บวก8แล้วก็บวก7บามังนะครับดาบเป็นบามังบวก8นะครับขาโคบวก8แล้วนะเมื่อก่อนตอนที่ผมมารีวิวตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะใส่เป็นยันบวก8นะแต่ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยแต่อยู่ในหน้ากากเจาะนะมานี้แล้วกันเนาะส่วนหน้ากากเจาะเนี่ยถามว่าใส่หน้ากากเจาะทำไมนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะผมมี test นะครับหน้ากากเจาะกับยันเนี่ยเอาไปตีคนเนี่ยไหนแรงนะครับอ่ะพูดเรื่องตีคนนะครับก็จะมีประดับ PVP ให้2อันนะไว้สลับกับ strength นะครับก็แรงขึ้นมาเยอะเยอะอยู่นะเยอะตีคนก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การ์ดบอสอะไรอย่างงี้เนาะไม่ได้ถอดมานะครับการ์ดเลือดนะอ่ะส่วนของก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องการ์ดก็มาลงมารีนอะไรนี่ก็ทั่วไปเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ของนะครับหรือว่าเรื่องการ์ดเลยเนาะนี่ประมาณนี้นะฮะอัปเกรดเนาะก็เกือบตันแล้วนะก็อัพอีก5เวลก็ตันนะมันตัน180หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะปลด awake นะครับตัวนี้ค่า refine ก็บวก8นะครับ enchant เป็นยังเป็นย่อนเอ้ยยังเป็นฟอนอยู่นะมีย่อน1ชิ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันการ์ดก็ใส่เป็น dex นะครับแล้วก็ Deviling 2ใบ ขากบนะครับก็ประมาณนี้นะบวก8นะออฟไฟทั่วไปนะครับอันนี้ก็ไฟเต็ม10แล้วนะตอนนั้นยังไม่เต็มนะครับที่ผมให้ดูนะแต่ตอนนี้เต็มแล้วนะฮะการ์ดเป็นมัตเตอร์ลิงนะครับนี่สองข้างเลยนะครับมัตเตอร์ลิงนะการ์ดบอส ใช้ได้นะครับแล้วก็บวก9ออฟไฟนะครับชุดเกราะก็เหมือนเดิมนะฮะนี่ อันนี้ใส่เป็นป้องกันเวทอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่า แล้วก็มี Moonlight ใบหนึ่งนะครับส่วนการ์ดบอสก็ประมาณนี้ ส่วน headgear นะครับตัวนี้เนี่ย headgear ก็มีหลายใบนะให้เลือกใช้นะครับก็ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับไปตีบอสก็เป็นฟิโอนี่ แล้วก็ดูดเลือดมังกรนะครับแล้วก็ออกฮิโร่นะครับการ stun นะก็คือทั้งดูดเลือดแรงนะครับแล้วก็การ stun 100 เปอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีการ์ดการฟอร์สเนี่ยครบนะครับฟิโอนี่ด้วยนะส่วนถ้ายาวแรงก็ใส่เป็นเบนิมารุ2ใบก็ได้ครับประมาณนี้อ่ะ นี่ถ้าใส่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเซตตีบอสนะที่ผมเล่นปกติเนาะก็คือฟิโอนี่ใบหนึ่งอ่ะเบนิมารุแล้วก็เบนิมารุนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะ เยอะอยู่นะเยอะพอประมาณนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของแล้วก็การ์ดนะครับอ่ะประมาณนี้นี่ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องนะครับอาวุธเงาตัวนี้อาวุธเงา6แล้วนะครับนี่ ที่เหลือก็ถ้าอยากได้ FPD ให้มันตัน 1,000 แต่จริงๆถ้ากด buff ก็ตันแล้วแหละนะครับถ้าอยากได้เพิ่มก็ไปอัพเอาเนาะคลินะครับอยากได้เพิ่มก็ไปอัพเอานะครับประมาณนี้อ่ะผมจะไปไวหน่อยนะแล้วก็ จุดไคลแม็กอีกจุดหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงนะฮะตัวนี้นี่ มีหมานะครับเจาะนะแล้วก็ไฟนะครับ สวยๆเลยนะใช้ได้นะครับเก่งนะแล้วก็ลิงนะครับลิงก็บวกคีเนาะก็ใช้ดูนะครับแล้วแต่ความชอบนะจะเอาธาตุไฟก็ได้หรือจะเอา crit damage แล้วก็ PDK อะไรพวกนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับส่วนตู้เสื้อผ้าก็มีหัวออกฮีโร่นะครับหัวบอสก็มีเยอะอยู่เด้อ มีหัวกระต่ายนะครับ หัวอะไรเนี่ยแองเจลิงนะครับหัวเดวิลลิงนะหมวกเด็กเดย์นะครับนี่ ของบอสเยอะนะเอาจริงนะครับแต่ใส่ออกฮีโร่เท่สุดนะฮะ นี่ตาก็ประมาณนี้นะครับปากอ่ะ ชุดก็ประมาณนี้นะครับก็เยอะเยอะอยู่นะฮะชุดนี้ผมว่าเท่สุดแล้วนะมันแบบดูแบบ high class ดีนะครับเป่าหลังก็เยอะแยะครับผมประมาณนี้ฮะ หางอ่ะมีหมาแล้วก็ อะไรหางฮาโลวีนอ่ะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวผมจะไป test damage ให้ดูแล้วกันนะครับผมจะไม่กินอาหารนะหรือว่ากินดีนะครับไม่รู้นะครับเดี๋ยวไป test damage กันไป let's go
A few moments later.
อ่ะมาต่อนะครับตอน test บอสเนี่ยผมจะ test เป็นมายานะครับเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ออฟไฟก็ test กับมายาหรือไม่ก็ออกหลอดนะครับผมว่ามายาน่าจะ work นะคิดว่าน่าจะแรงนะกินอาหารไป4อย่างนะครับเปิดลิงก์ด้วยนะ skill ก็ปล่อยมัน run เองนะครับ auto เลยนะคลิกก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับไป let's go ดู DPS กันครับผม สัก1นาทีแล้วกันนะ ดู30วิแล้วก็1นาทีอะ ฟันก็ ดอกละเท่าไหร่วะ6ล้านนะครับ6ล้าน7ล้านอ่ะประมาณนั้นแหละนี่นะครับ6-7ล้านนะถือว่าสวยนะครับ ก็ฟันแรงใช้ได้นะครับ6-7ล้านนะ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับตาม buff เนาะแต่กด buff ก็ขึ้นไปอีกนะครับ นี่30 วิ ก็จะอยู่ประมาณ30 ล้านนะฮะ30 DPS นะ30 วิอยู่30 ล้านนะครับต่อวิเดี๋ยวเราดู1นาที รอดู1นาทีนะฮะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะเพราะเบลอวันนี้อัดคลิปเยอะมากนะครับทั้ง stream ทั้งอัดคลิปนะ จริงๆไม่ได้ทำคลิปรีวิวขายแบบนี้นานแล้วนะแต่ก็ นะครับพอดีรู้จักกันนะก็อัดลงนะครับเผื่อขายได้นะเผื่อมีคนสนใจนะครับ1นาทีนะครับประมาณ30 ล้านนะ30 ล้านต่อวินะประมาณ31นะเมื่อกี้มันขึ้นมา31นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฟันต่อทีก็ประมาณ6 5 6 7 ล้านนะครับประมาณนี้นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสวยอยู่นะตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line นะครับแล้วก็ราคาไว้ที่ description นะครับหรือว่าผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะทั้งราคาแล้วก็ ID Line นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะเซิร์ฟ Golden Lava นะครับตัวนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้buff ก็100,000นะล่าบอสไม่ต้องห่วงนะครับเซิร์ฟนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับล่าบอสโอ้โหโซโล่ก็ได้นะครับมีออกฮีโร่กัน stun นะครับชิวๆนะไม่ต้องการ stun นะดูดเลือดด้วยมีการดูดเลือด14 เปอร์ไง ฟันแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็การ stun ด้วยนะครับยืนยาวๆนะไม่ต้องห่วงแทงบอสสบายมากนะครับ Golden Lava นะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Golden Lava ราคานะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะครับถ้าสนใจนะ ID Line แอดมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ